สวัสดีครับ กระผมชื่อนาย Suphakit Suwanchinda รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หกสอง คณะพยาบาลศาสตร์ วันนี้จะมา present โครงงาน Happy Plan Bubble Map เรื่อง Famous Thing of Italy อันนี้เป็นเป้าหมายของ Bubble Map ที่ตั้งคำถามนะครับ และตอบคำถามไว้แล้วก็คือ สิ่งที่มีชื่อเสียงของอิตาลีคือเมืองโรม อ่า แล้วเราแยกอีกทีหนึ่งครับว่าเมืองโรมมีอะไรดี ก็คือเราเลือกเป็นศิลปะแบบโรมัน และศิลปะแบบโรมันมีอะไรบ้าง ศิลปะแบบโรมันที่เราเลือกมาคือจิตรกรรม แล้วเราก็แยกออกมาอีกทีหนึ่งก็คือศิลปะยุคเรเนซองส์ในงานจิตรกรรม ประกอบด้วยลักษณะอะไร เราก็จะเลือกมาว่าเป็นการใช้แสงและเงา ไปดูกันเลยว่าเราจะนำเสนออย่างไร Famous Thing of Italy นะครับ ที่มาและความสัมพันธ์ เป็นการวาดภาพแสงและเงาเป็นเทคนิคสำคัญที่ช่วยเพิ่มความลึกและความสมจริงให้กับภาพ ทำให้ภาพมีมิติและดูโดดเด่นขึ้น เหตุผลในการวาดภาพแสงและเงา ซึ่งสัมพันธ์กับอิตาลีเพราะมีบุคคลสำคัญอยู่ในประเทศ การปฏิบัติงานนะครับ เป็นการวางแผนปฏิบัติงานของการวาดภาพแสงและเงา มีขั้นตอนและมีเทคนิคที่สำคัญ เพื่อให้ภาพออกมามีมิติและสมจริง เช่น ทิศทางของแสง การไล่น้ำหนัก และก็การใช้แสงสะท้อน การประเมินผลลัพธ์นะครับ เป้าหมายคือการวาดภาพแสงและเงาช่วยให้ภาพมีความดึงดูดและสมจริง สร้างความรู้สึกที่ชัดเจน น่าดึงดูด ผลลัพธ์ในการวาดภาพแสงและเงานะครับ ช่วยเพิ่มความสมจริงให้กับภาพ บรรยากาศ และอารมณ์ เน้นรายละเอียด และก็น่าดึงดูดสายตานะครับ หลักฐานการปฏิบัติงานนะครับ คือการปฏิบัติงานก็คือเริ่มศึกษาเทคนิคจากการวาดภาพคือรูปฝั่งซ้ายมือบนนะครับอ่าคือเป็นการศึกษาก่อน แล้วก็รูปฝั่งขวามือบนนะครับ เป็นการลองทดลองวาด แล้วก็ศึกษาเทคนิคการวาดเพื่อให้แบบว่างานสมจริง แล้วก็ฝั่งซ้ายล่างนะครับ เป็นอ่าลงมือทำงานจริงนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาล่างนะครับเออประเมินแบบว่าวาดภาพเริ่มต้นจนจบว่ามีความพัฒนาก้าวหน้าอย่างไรบ้างครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ week หนึ่ง week สอง week สามนะครับอ่า week ที่หนึ่งครับ ศึกษาการวาดภาพแสงและเงา week ที่สองคือลองวาดภาพหลาย ๆ รูป week ที่สามคือวาดภาพที่เราสนใจหรืออยากลองวาดดูนะครับ ผลลัพธ์นะครับอ่าได้บรรลุการฝึกฝนครับอ่าได้ทำงานจากที่ไม่ถนัดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ได้ความสมจริงมากกว่า week แรกนะครับ ข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคืองานมีความสมดุลและสวยงาม ทำให้ตัวเองมีสมาธิ ข้อเสียคือใช้เวลามากในการวาด ต้องเข้าใจเรื่องแสงและมีความซับซ้อน สรุปผลนะครับ ผลของการฝึกฝนคือ ตั้งแต่แบบเริ่มยังไม่มีพื้นฐาน จนมีความรู้ในการวาดภาพ จนได้ฝึกฝนและเรียนรู้พื้นฐานทำให้ปัจจุบันมีมีความสามารถในการวาดแสงและเงาที่อยู่ในระดับปานกลาง ถือว่าไม่ได้เก่งมากครับ ก็คือแบบว่ายังมีประสบการณ์ในการวาดอยู่บ้าง เลยสรุปได้ว่านะครับก็คือถ้าเราไม่ลงมือทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดก็คือเราจะไม่ฝึกฝนแล้วก็คือเราจะทำมันไม่ได้ แต่ถ้าเราลงมือทำในสิ่งที่เราไม่เราสนใจมันก็คือมันจะเป็นประสบการณ์และในการเรียนรู้ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ